พี่น้องหลังนี้หลังย้อนบู
โอ้
ย
อู้ใส่งามครับผม
เป็นจังได๋ อู้
อ้าว
อู้ อู้
อ้าวครับผมหลังนี้อู้สวดอยู่
อู้
อ้าวครับผม้
อู ยพี่น้อง
บู๊ยหลังสุดท้าย
ใส่ปลา
หลังนี้ มีที่ใส่งามๆครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้พอกันในเสาร์สวยๆเด้อจ้าพี่น้อง
แม่นครับผม9 โมงแล้วครับผม
จ้าในเสาร์วันที่ 22 มกราคม 2567 จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะ พาใส่หมุงปลาคือเก่าจ้าพี่น้อง
แม่นครับผมหลังจากที่ มื้อวานเขาใส่กลางคืนเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้าเปลี่ยนมาใส่กลางเว้นจ้าพี่น้อง
เปลี่ยนมาใส่กลางเว้นลองเบิ่งครับผมมื้อนี้
จ้า ภายในเขตกะ
ก็
ระหว่างป่าบ้านหนองเม็กเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมเป็นลำห้วยที่ก้ำกึ่งระหว่างบ้านหนองเม็กกับบ้านหนองแปกครับผม
แม่นจ้า จ้ะตามลุ้นตามชมเลยจ้าว่าสิได้สิหมานปลาบ่ ไปกันจ้า
ครับผมใส่มื้อนี้ก็ส่วนมากสิเป็นว่างยาวครับผมแต่ว่าห้วย บ่ใหญ่บ่กว้างครับ เอาไปเริ่มใส่กันครับผม เริ่มใส่หลังแรกครับผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนใส่ก็สิ จักหลังหนึ่งแหล้วเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้ารอลุ้นนำกันจ้าตอนยาม
จังรอลุ้นกันตอนยามครับผม มุ้งเฮาทั้งเบิดมื้อนี้ได้มา18หลังครับผม เพราะว่าอีก2หลังนั่น เพิ่นยัง
ขาดเนาะ
ขาด ใหญ่แห้งครับยังปะบ่ได้ปะบ่คันแล้วยานเพิ่นสวยแห้งก็เลยฝากมาก่อน ตอนนี้เฮาก็ใส่ มุ้งแล้วเรียบร้อยเด้อครับบัดนี้ ก็รอเวลาไว้จักคราวนะครับเนาะ ก็จังไปยามกันครับผม มื้อนี้เฮาใส่ไว้โดนเติบอยู่ครับผม ใส่แล้วก็ประมาณ ก็4 โมงกว่าเนาะแม่ก้องเนาะ ตอนนี้บ่ายโมงครับพี่น้องลองเอาไว้โดนๆมึงเพิ่นสิถือบ่แม่ก้องก็ตกน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผม ย่างมา หามายามหลังแหลกแห่งมันครับผมเป็นจะได้มีโตเพิ่นบ่แม่ก้อง
ยามมุงลังแหลกกับเปียก
เปียกจังจะย่างมาแล้ว
อ้า
เอามีปูนำ
ว มีปูหนึ่งตัวจ้ะพี่น้องปลาก็ใส่มกเนาะพ่อกองหลังแหลก
แม่ มาขึ้นมาพี่ ปูกับเขาคือกันเนาะ
จ้า
ย่างมาดีๆเพิ่นก็มื่นลงน้ำพี่น้องเอ้ยบ่คันฮอดหมุงครับ
เหมือนหินจ้ะพี่น้อง
ดีละสิบ่เจ็บ
หลังแรกจ้าโอ้ปลาซิวเขาล้วนๆตัวนี้พ่อกอง
ใส่มุกเนาะ
จ้า
เป็นสั้นครับผมฟัง แม่ก้องกระบืนไป
พี่น้องหลังนี้หลังย้อนบู
โอ้
ย
อู้ใส่งามครับผม
ย้อนด้วยนี่เนาะ
โอ้ย ใส่งามๆอยู่ครับ ใส่ปีกให้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยมันมีปูพร้อม
ได้ปูอีกจ้ะพี่น้อง
นะเอาขึ้นมาพี่ก่อน หลังนี้ใส่งามไหม
แม่นจ้ะ
มีปูอีกเนาะ
จ้ะ
กลางเว้นกับปูเขาครับผมปูกับเขาคือกันเด้อครับ
พูน
หลังนี้ใส่ปิ่งครับผม
โอ้เพิ่นบ่ออกบ่เกาะ
ปูปะ
แม่นถ้าต้องพีเพิ่น ขาเพิ่นเกาะเนาะ
แม่ หลังนี้ก็ ใส่ย้อนครับใส่ไม้เดไป
แม่นจ้ะ
ให้เป็นออกไปกลางๆเนาะ
บางหลังก็บ่ถือเนาะพ่อก้อง
แม่นบางหลังก็บ่ถือพ่อตัวครับผม
เป็นยังไง โอ้
มีอยู่
ตื่มกันเนาะ
ตื่มกันไปครับผม หา6ตัว4 5ตัว
จ้า
ก็ยังดีกว่าบ่ถือ ปีนฟังยังเศร้าอยู่ครับผมฟังบนสั่น <laughs> ลุ้นกันหลังต่อไปครับผม มาเบิ่งหลังนี้ครับผม หลังนี้ย้อนใจกับต้นไม้เลย
แม่นจ้ะ
นิ่งอีกแล้ว
นิ่งอีกเนาะพ่อกองเนาะ เป็นจังได๋ อู้
อ้าว
อู้ อู
อ้าวครับผมหลังนี้อุ้ยสวดอยู่
้ จ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง
พูดนะ
โอ
โอ้ย้ใส่งามๆเลยครับผม
น เบิ่งจ้ะพี่น้องอุ่นโตอยู่จ้ะ
หลังนี้ ใส่งามอยู่เด้นี่ถือว่าอ่อนโตนอยู่ครับผมหลังนี้
แม่น
เห็นนิ่งๆเนาะ
จ้า
ใสปิ้ง นั่นดี
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
เฮาสิได้หาถุงมาเอาปูออกก็ได้ว่าเกล็ดมันหลุดแล้วมันก็
เบิ่งจ้ะใส่ปีงลีเด้อจ้ะ
แม่นพุ่นตัวงามเลยเนาะ
จ้า หมกก็มีเด้อนี่
แต่ว่าส่วนมากเป็นปิ้ง
แม่นจ้า
วางดีๆเด้
กวาง
นิ่งอีกแล้วเนาะ
มิดจีรีจ้ะพี่น้อง นั่งนี่เป็นเอียงๆ
มา
แม่นวางไว้อันนี้เป็นไง
มีอยู่ตัวแหละที่ยังเห็นดินอยู่
อ้าว
อ้าว อู้ตัวงามอยู่
จ้า
ถึงกันไปครับผม4 5ตัว6ตัวอยู่ มาดูกันหลังนี้ นิ่งที่เก่าไหมก่อน
มิดมิดประกอบมิดมิด จังใดหลัง น้ำมันก็อยากเลิกแน่จ้ะพี่น้องบังก็ยาวจ้ะ
แม่น ยังเป็นว่างยาวน้ำแน่
จักสิมีโตหรือบ่เนาะ
เด้ครับผมอู้ตัวใหญ่อยู่ครับผม
อ้าว ตื่มกันเนาะ
หลายตัวอยู่นะ
จ้ะ
สายปิ้ง
ใส่หมก
มกก็มีบ่
จ้า
คือยังแนมเบิ่งคือยังเห็นตัวใหญ่ นั่นเด
เด้ปิ้งก็ได้จ้ะ
้
หลังยอนอีกเนาะ
ใส่ไม้ เดไปคือเก่าครับผมเพราะว่ามันเป็นวังหญ้าพูน ลองใส่กลางๆเบิ่งเนาะ
จ้ะ
นิ่งคือเก่า
เป็นยังไง คือบ่ติดก็
นั่นเด้
อ้าวตื่มกันเนาะ
อ่ะตื่มกันไปครับผมหาพวกตัวอยู่ หลังนี้เพิ่นบ่เลิกปานใดครับ แต่ว่าก็ใส่ไปกลางๆอยู่เนาะ
จ้าบ่เลิกก็เป็นว่างยาวอีกคือเก่าจ้ะ
แม่น
เพิ่นสิเข้าบ่
มีไหม
บ่เห็น
นั่นเด้มีอยู่ครับผม
ตื่มกันเนาะ
ใส่ปิ่งอยู่ตัวล่ะ
จ้า
บ่ค่อยถือปานใดครับ มาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ ตัวนี้เห็นตัวปะเนี่ย น้ำใสๆจักเลย
มีจิกตัว นี่จ้ะ
นี่
อ้า
อ้าวครับผม
ว ตัวใหญ่ตัวเนาะ
ปิ่งใหญ่อยู่
จ้า
อาจจะเป็นเพราะว่า พี่น้องเขาใส่ดูแน่หรือจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
ก็มีหอยแหน่นี่เนาะ
ก็มีห้อยอยู่ แต่ว่าใส่งามอยู่ป่า
เป็นจังไดหลังนี่
หลังนี้ก็
นิ่งๆอีกว่ะ
เดไปทางกลางๆคือเก่า แต่ก็นิ่งคือเก่า
ย้อนจ้ะ ย้อน เป็นยังไง
ย่อนไว้ทางกลาง โอ้คือบ่เนี่ยบ่เห็นตัว
อ้าว ตื่มกันเนาะ
ตื่นกันไปครับผม พอได้มุกพอได้ปิ่งเนาะ
จ้า ยังหนูบ่ได้ย้อนเนาะ
บ่ได้ย่อนแต่ว่าอยู่เลาะๆฟัง
นี่จ้ะ
มันจะได้ล่ะคือมีแต่หลังนิ่งๆ <laughs> นิ่งยกขึ้นก็นิ่งอีหลีครับพี่น้อง
นี่จ้ะ เป็นจังได
<laughs>
หลุดมกจ้ะ
ปิ่งก็มี
จ้ะ
ตื่นกันไปครับผม บางหลังก็บ่ถือพ่อโตอีดีก็มีเด้อพี่น้อง เป็นถือนิดๆหน่อยๆเทื่อตอนเอาออกเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนำกล่องเนาะ
จ้า
นะตื่นกันไปครับผม หลังนี้เป็นจะได้นิ่งคือเก่าไหมกล่อง
แม่นจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดมื้อนี้คือเงียบซะเนาะพ่อกองเนาะ มือมันมือบ่แล้วเนาะ
มันเป็นว่างยาว ต้องใส่ขามขึ้นแล้วมันคือ
พ่อกอง
<laughs> มีสองสามตัวตื่นกันไปครับผม
จ้ะ
มาลุ้นกันเบื้องหลังนี้ครับผม
อยู่ในขอนจ้ะ
หอย ใส่ค้อนเลย
ทั้งคนทั้ง
<laughs>
อยู่ในขอนทั้งคนทั้งหมูจ้ะ
จะมีไหม
มีบ่คือหนิ่งเถอะพ่อกอง นิ่ง อ้าว
อันนี้
มีอยู่จ้ะ ตื่มกัน
แม่นหลายตัวเติบอยู่ อ่ะมาทางพี่แม่ก้องมาเลย ค่อยๆตกก่อนเด้
อุ้ย ดีนะที่ขึ้นฝั่งแล้ว
ฟังเพิ่นก็สั่นนี่ เพิ่น
เงาๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เหงานี่
<laughs> บ่ค่อยได้เฮจ้ะพี่น้องบ่มีอีกบ่หลังเฮ
ขนาด เราใส่ไว้ดนนี่เนาะ
จ้า
บ่เคยใส่ไว้ดนปานนี้ใส่ไว้ดนเพิ่นเห็นทางออกบ่ฮะ
<laughs>
อาจจะสิเว้าไป มาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี่
ปลายังลอยอยู่ก็ เป็นจังได
เพิ่นฮู้แล้วเด้ว่านี่คือมุ้ง
<laughs> หรือบ่ได้ปลุกบ่ หึ หึเอ
อ้าวครับผมหลังนี่หลายโตอ้ยู่ครับผม
ย
อุ้ยหลายอีหลีจ้ะคุณ
มีอีกจ้ะพี่น้อง
ดงเดงดงเดงเลย นี่ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ
จ้ะ
นี่ครับโตปลาครับผม
<laughs>
งามเลยหลังนี่
หลังนี้ได้เฮแน่หน่อยนึงจ้ะพี่น้อง
แม่น
โอ้
หลังนี้โอนโตนอยู่บัดนี้ ก็ถืออยู่บ่กี่หลังนะ
แม่นจ้ะ
เรื่องนั้นก็มีแต่สะสมทีละเล็กทีละน้อย
เล็กๆหน่อยๆเนาะ
มีทุกใส่ครับผมหลังนี้
แม่น
ทั้งใส่ปิ้งทั้งใส่มกเนาะ
จ้ะ เพิ่นคือเพิ่นติดเนาะ
มันติดนี่ตัวน้อยเพิ่น
เดี๋ยวค่อยเอาเพิ่นออกจ้ะ นี่
โอ้ใส่งาม
อุ้ย
เป็นปลาซิวเขาล้วนๆครับผมแต่ว่าหลายใส่เนาะ
จ้า เป็นจั่งใดล่ะนี่
นิ่งคือเก่า
เป็นจั่งใด ตอนใส่ก็เห็นโตเพิ่นอยู่เนาะกองเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ค่อยเข้าเด้อเพิ่นลึงแล้ว
น้ำเพิ่นหลายบ่
แม่นละ
อ่ะ
นี่มีหลายตัวอยู่ครับผม ถึงมันไปเนาะ
จ้ะมีปูพร้อม
เอ้ามีปูอีก
<laughs> เพิ่นแล่นจ้ะ
ปูหยังปูหินหรือปู
ปล่อยเพิ่นบ่เขากล่องปูตามปูใหญ่เฮาเพิ่นบ่ทันใหญ่นะ
ปล่อยซะ
เดี๋ยวแม่กล่องปล่อยเพิ่น
บ่ออก
เพิ่นบ่ออกติล่ะ จ้ะปล่อยเพิ่นเนาะให้เพิ่นใหญ่
แล่นเร็วขนาด เรือหลังสุดท้ายครับผม มาลุ้นกันเบิ่งครับผมว่าสิมีบ่ มื้อนี้บ่ค่อยถือปานใดครับผม เป็นจะได้ไหมก่อน
ดึงออกยากแฮงก่อน
ฟังวันสั้นครับผมลงไปก็บ่ได้
โอ้
อ้าวครับผม
ยพี่น้อง
บุ้ยหลังสุดท้าย
พ่อกองเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอยู่เทิงพี่
พี่น้อง
เบิ่งครับผม
ใส่ปลา
หลังนี้ มีที่ใส่งามๆครับ
หมานเนาะหลังสุดท้าย หลัง
นะขึ้นมาผีไม่กล้อง โอ้อ่อนตัวนี้ตัวนี้
โอนโตนจ้ะพี่น้องหลังสุดท้ายจ้ะ
ก็ใส่ทั้งเบิด18หลังเนาะบางหลังบ่ถือก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผมบ่ถือก็บ่ถืออีหลี
จ้า
แต่ว่าหลังนี้เฮาโอ้ยฝุ่น
โอ้ ย
นิ่งก็หมู่เด้ครับ
บ่แต่สิบ่มีเฮเนาะพ่อกองเนาะ
แม่
แต่หลังสุดท้ายมีเฮเด้อจ้ะพี่น้อง
ใส่งามๆเลย
นั่นจ้ะ โอน เฮ้ย
อย่างสวย
หลังสุดท้ายมีเฮจ้ะ ตัวงามๆจ้ะ
ครับพี่น้องมานี่ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม พาพี่พาน้องมาใส่มุ้งตอนกลางเว้นนะครับผมมื้อนี้ ไปเบิ่งผลงานครับผมไปสรุปผลงานในแม่กองครับว่า ใส่มุ้งมื้อนี้สิโศกสิมันอิหยังแหน่ ไปกันครับผม
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องใส่มุ้งกลางเว็นจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องผลงานของเฮา ก็หมานพอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง
ก็ถือว่าได้อยู่ครับผมใส่งามๆครับผมปลาซิวเขาเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ อันว่าแต่สิมิดเนาะพ่อกอง
แม่นก็มีทุกใส่ครับ
<laughs> จ้า
ใส่ปิ้งใส่หมกมีเบิด
จ้ะตูงามๆจ้ะพี่น้องหลังสุดท้ายได้เฮน้ำเพิ่นจ้ะพี่น้องเงียบเงียบมาแหลกๆอ้าวก็ยังมีได้เฮอยู่จ้ะพี่น้อง
ก็ได้ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับประมาณโลอยู่เนาะแม่กองเนาะ
จ้าเบิ่งจ้ะพี่น้อง อ่อนซ่อนตูปลา
แม่นปลาซิวเขาตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่ๆงามๆผลงานมื้อนี้ก็
นะครับ
ถือว่าหมานอยู่จ้าหมานพอได้กินจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปช่องแม่ก้องพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่ก้องกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม พ่อกองกับแม่กองก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับ FC ทุกๆท่านครับผม ที่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ ทางพ่อกองกับแม่กองครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่ FC ครับผม ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อครับ สำหรับคลิปวันที่ 22 มกราคม 2567 ครับผม พอไว้สำหรับก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ